ปาดปาดปาดพี่น้องเนี่ย โอ้ยประท่านตอนรูปนั่นอีกละ บ้านฉิวลุงนภาจะใส่นี่
เอาแขนข้อแล้วกัน
ใส่บ้านฉิวลุงนภาก็มีน้ำเขาเด้อค่ะบ้านฉิวบ้านฉิว
เขากองไว้พร้อมนะ
มาใส่ข้อได้ของเฮาน่ะโอ้ยสิละมันบ่มีค่าเนาะ พืดคักอีหลี โอ้อ่อนซ้อนเด้มื้อนี้ อ่อนซ้อนบอดเด้ค่ะ
เบิดระหว่างเดียว
อ่อนซ้อนหนุ่มโจยมนินทร์ค่ะวันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ อุ้ยว่าอิหยังก็ได้เบิดทุกอย่างค่ะป้าดตัว หน้าที่นี่ต้องยกให้เล่าค่ะ ไอ้ฮักเกาหลีอุ๋งอิงโอ้ยคล้องให้แน่ คล้องให้แน่จักน้อยค่ะคล้องให้แน่เนี่ย คล้องให้แน่
เดี๋ยวไปสิจัด
คล้องคล้องค่ะคล้อง คล้องคล้อง
เอาบอกตาดำนี่พอเห็นบ่ได้เด้นี่เดี๋ยวเมียทักนี่เด้
นะ
ไม่
นั่น
ตกงานเด้
ได้
นั่นนั่น
ลุงนภาไม่ได้เชียร์พ่อไปน้ำแนวนะ
เอาว่างไว้ข้างล่าง
บอกว่ามีสิทธิ์เสียดอกว่ามีสิทธิ์เสียดอกก็แค่น้อยใจนิดหน่อย
เอานี่
มันเห็นเด้อให้มันเห็นว่าแอดมินจะได้ถาม
เอา
นี่พี่น้อง
ชุดนี้ก็ได้เอาชุดไหมมาเดี๋ยว
อย่าให้ติดเหลียงติดแดงเด้อคลิป <laughs> ส่วนจะหาคลิปใด ส่วนจะหาโอกาสโอ้ยเนาะแม่พี่น้องฟาด
เอามากัดปากอีกมาเดี๋ยวเอามาให้แค่ปากกัดไว้อีกมาเดี๋ยว
แม่
เงินไหล
โอ้ยฟาด
ข้ามไป
หูหูหอยหอดหูพี่น้อง มี โอ้ย โอ้ยหอยหูแล้วหอยหูแล้ว แขนก็เต็มพี่น้องแขนก็ล้น แอม โอ้ แม่ โอ้ยคลิปนี้ยัดติดเขียวติดเหลืองติดแดงอย่างทั้งเจ็ดดำอุ้ยหน้าตา อุ้ยหน้าตา
เรียบร้อยเนาะ
หน้าตา ตอนท้ายรูปหน้าตาเพิ่น โอ้ยย้อมตากฝนเลยเนี่ยค่ะคลิปนี้ตากฝนว่าเสียดายเลยเว้ยคลิปนี้เปียกก็ว่าเสียดายแล้วคลิปเนี่ย
ไปมานี่
แม่มยังบ้านเบิดอยู่ตะเกียแล้วนี่ หล่นข้อเลยค่ะหล่นข้อเลยมาใส่แขนมาเกาะหอดหู ฟาดคักแน่
เรียนตั้ง3 งานเนาะ
ฟาดเป็นกำลังใจนะคะบอส
เรียนเบิดมือเนาะ
ได้ยินข่าวว่าเรียน3 งานเลยมื้อนี้คักแน่ ฟาด
3 งาน
ไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะคะนี่
สุดท้าย
โอ้นี่มาแล้วค่ะมาแล้วรอบสุดท้าย เอา รอบนี้จะได้หอดใจบางหันได้หอดหูได้บางหันได้หอดหู ว่าหันได้หอดหู
ไหนไหนหอย
ได้ไหมวะ
ยัง
อ๋อที่นี่วะ
นี่เด้นี่บ้านจิ๋วรุ่งนภานี่
<laughs> บ้านขิวจากรุ่งนภาค่ะ บ้านขิว
เอาลุนภากับไทยไปมาหันเนี่ยมันวะ
บ่มี
ว่าทันไทยด้วยค่ะ
เอามาให้มี
ว่าทันไทยโอ้ยติดกล่องในบ่อเอ้ย <laughs> เนี่ยมังทาวะเนี่ยว่าเดี๋ยวมังทาพี่น้องมังทา โอ้อ่อนซ้อนเนี่ยเนาะ ห้ามติดเหลืองติดแดงเด้อคลิปนี้เด้อ
โอเคครับ
โอ้อ่อนซ้อน
เพื่อนเรา
โอ้ย
ว่าไปเปิดรถไหนเนี่ย
อลังการงานสร้างค่ะ
นั่งรถไปฝ่าเมียมาคุยกันก่อน
<laughs>
เอาไปในรถก่อน มันหลายอย่างไปละพาไปกันไป
ไป
ป่ามดอยู่ไหนล่ะ ไว้ท้ายเนาะ
เนี่ย
แล้วมันจะดีดอกใช่ไหม
คิดเบิ่งว่าขนมาไล่สองรอบสามรอบพี่น้องป๊าด
บอโจไปเลือกก็ได้ผมถ่ายประมาณ กันไว้ประมาณ 2 ลูก
มัน ป๊าด ฮะ ว้ายจะได้เตยล่าแล้วพี่น้องคลิปนี้บ่พอคลิปซ้ำ เฮ้ไม่ถึง8 นาทีจะไปลำไปเตยล่าแล้ว
ไหนล่ะจันนาทีแล้ว
อ๋อ
โอ้ยอะไรไป
อยู่เพียงที่3ขอบคุณค่ะบอส
เอาฝนกลิ้น
ฝนเล่นเลยอีกก็ยืนตามฝนเอา
สิพาไปเมืองว่าไม่รู้นะพาเราสิเตยแบบใด ขอบพุทโธรักใจครับเห็นเอมี่เมื่อนี้ครับ ยืนเนื้อแม่เขายืนเมาแม่นาย ทุกแช่ทุกเชี่ยครับทุกกำลังใจครับ ป่าปื้ม ทุกๆบาชิว เพื่อนผู้เก็บเงินเก็บมาได้ครับไปแล้ว เดี๋ยวพี่น้องจะไปเมืองอยู่ว่า เฟสน้ำโจครับ เอาฝนกระลิ้นไม่เลยเดี๋ยวไป ค่ำนี้วันที่27ครับลอยกระทงครับ เจอกันที่ ลาดยาวนครสวรรค์มาพี่น้องมานั่งคุยกันก่อนนี่ ผมจะได้คุยกันอยู่มา ฝนลิ้นอยู่ครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้นะฮะเจอกันที่ ศาลเจ้าไก่ต่อนะฮะ ขอบคุณทีมงานขอบตาดำด้วยนะครับวันนี้
ครับ
ดังก็ช่องสาวหน่อยแม่ก็เป็นช่องทีมงานขอบตาดำแล้วเดี๋ยวนี้ เพื่อนไปก็ติดเสมอ
เบิ่งสภาพรถ
มันถ้าเห็นเขียนขอบตาดำจักมือเด้ นั่งขอบตาดำ
เออแมนแมน
ทำไมคุณไม่เขียนขอบตาดำมาล่ะ
เออ
ดิฉันก็เป็นหนึ่งในทีมงานแต่คุณไม่เคยเขียนขอบตาดำเลยนะ
เนี่ย
คุณไม่เคยเขียนขอบตาดำของแท้เลยคุณต้องเขียนนะ
อ่ะ
เห็นไหมปะ
พี่น้องครับดันไปครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ แล้วก็เอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ ตอนนี้ทั้งสองเพลงติดอันดับที่ เอิ้นฮักติดอันดับที่17ของโลกครับพ่อโจอันดับที่20ของโลกครับ เดี๋ยวผมไปโพสต์ส่งงานครับส่งงานของ บรรดาแฟนๆ เมื่อล้านแตกนั่นแหละครับ เมื่อปล่อยเพลงยืนในเมื่อเขายืนมองไม่ได้ครับ คนหน้ายามือนี้ก็ล้านแตกครับมือนี้ล้านแตกแต่ว่ามือนั้นล้านแตกล้านแตกนี่ก็ยอดวิวครับ เอาขอบคุณตัวกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องเข้ากลุ่มครับ เริ่มจากพรุ่งนี้27 28 29ครับ28สิมีไอเพชรสารัตครับ29ครับไอแมนมาอีวันครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพจแพงแฟนเพจ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ